ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ปฏิบัติการลับกลางดึก วันนี้หลัวเฟิงไม่ได้สวมชุดเกราะสีดำชุดเดิม แค่สวมเสื้อคลุมยาวสีดำเท่านั้น ยืนอยู่ข้างกำแพงคฤหาสน์ด้วยมือเปล่า ตระกูลฉุนวี่หรือ หลัวเฟิงยิ้มเล็กน้อย ขวับร่างเขาหายไปราวกับลมหอบหนึ่ง เข้าสู่ด้านในคฤหาสน์เลิศหรูแห่งนี้ โดยไม่มีใครรับรู้คฤหาสน์ตระกูลฉุนวี่กินพื้นที่สิบตารางกิโลเมตร แยกเป็นเรือนหลังนอกกับตำหนักใน เรือนหลังนอกเป็นที่อยู่อาศัยของคนระดับทั่วไปของตระกูล การป้องกันจึงผ่อนคลายกว่า ไม่ได้เข้มงวดเท่าตำหนักด้านใน สวบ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  คนชุดดำเดินแค่สามก้าว หยุดลงตามพุ่มไม้ ตรงมุมกำแพงที่ค่อนข้างมืด ระหว่างทางปรากฏเงาสามสาย ก่อนที่จะมาถึงรอยต่อตำหนักด้านใน ภารกิจผนึกธารโลหิต เมื่อเป็นหนึ่งในภารกิจระดับอันตราย มันก็คงไม่ได้ง่ายดายนัก หลัวเฟิงนั่งคุกเข่าอยู่หลังก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง สายตากวาดไปรอบด้าน เพ่งพลังจิตานุภาพเชื่อมต่อกับมิติจักรวาล สัมผัสกลิ่นอายชีวิตโดยรอบ กลิ่นอายชีวิตในตำหนักด้านใน เห็นชัดว่าแข็งแกร่งกว่ามาก มีระดับจักรวาลไม่น้อยทีเดียว คิดจะเดินภายในบริเวณตำหนักด้านในง่ายๆ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ฟิว หลัวเฟิงตั้งอกตั้งใจอย่างยิ่ง ใช้ออกด้วยวิชาร่างมายาเงาลึกลับ ร่างกายกลายสภาพราวกับเงา ทำให้เคลื่อนไหวในความมืดได้ประดุจพยัคฆ์ติดปีก แทรกซึมเข้าไปในตำหนักด้านใน ตั้งใจกันหน่อย อย่าทำท่าเหมือนสับประงกแบบนั้น หัวหน้าจะมีใครกล้าบุกรุกเข้ามาในตำหนักตระกูลฉุนวี่เล่า ไม่เห็นจะต้องจริงจังขนาดนั้นเลย ไม่จริงจังได้ แต่อย่างน้อยให้ทำท่าจริงจังไว้ ไม่งั้นถูกตรวจพบจะลำบากเอา นี่เตือนด้วยความหวังดีนะ หน่วยลาดตระเวนหน่วยหนึ่งกำลังเดินตรวจตาอยู่ภายในตำหนัก ได้ยินเสียงพูดคุยกันของคนในหน่วยนั้น ฟิว ด้านหลังของพวกเขามีเงาเลือนลางสายหนึ่ง กระพริบทีเดียวก็หายไป เข้าไปลึกภายในตำหนัก ด้วยท่าทางร่างมายาลึกลับ ทำให้ ร่องรอยของหลัวเฟิงยิ่งจับต้องลำบาก บวกกับการหยั่งรู้มิติและจักรวาล ทำให้หลบเวรยามได้คนแล้วคนเล่า แต่ก็ทำเอาหลัวเฟิงอกสั่นขวัญแขวน เพราะเวรยามแน่นหนาอย่างยิ่ง แต่ตระกูลใหญ่โตที่เป็นรองแค่ตำหนักเจ้าเมืองในเขตเมืองเยี่ยกัง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเด็ดขาด ด้านหน้าเป็นที่พักของเสนาบดี หลัวเฟิงแนบตัวเข้ากับเสาของทางเดิน สภาพคล้ายเงาเลือนลาง สองตาจับจ้องเรือนพักเงียบสงบแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปอย่างเย็นชา ผึบ หลัวเฟิงอาศัยความรู้สึกจากคลื่นสั่นสะเทือนของมิติและจักรวาล ขยับเคลื่อนไหวด้วยเส้นทางประหลาดสามครั้ง ก็เข้ามาในเรือนที่เงียบสงบหลังนี้ ชั้นสองของเรือนพัก ชายตัวเล็กร่างผอม ผิวหน้าซีดขาว สวมเสื้อคลุมสีขาว นั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือ คล้ายกำลังคิดอะไรอยู่ นักคิดหรือเสนาบดีในตระกูลใหญ่แบบนี้ ย่อมมีจำนวนไม่น้อย ยิ่งเป็นตระกูลที่เกี่ยวข้องกับการค้า ก็ยิ่งให้ความสำคัญกับเหล่านักคิดนักวางแผน และชายในชุดสีขาวนี้ ก็คือนักคิดที่มีฐานะสูงที่สุด เจ้าบ้านให้ความสำคัญมากที่สุด คนหนึ่งของตระกูลฉุนวี่ นามว่าวี่เคอฉี แค่ดูจากเรือนพักส่วนตัวที่ถูกจัดไว้ในตำหนักชั้นใน ก็เดาฐานะของเขาออก วี่เคอฉี เสียงหนึ่งดังขึ้น เอ๊ะ ชายในชุดคลุมสีขาวตกใจ รีบหันมามอง เห็นด้านหลังมีชายผมดำในชุดคลุมสีดำยืนอยู่ นายท่าน ชายชุดขาวรีบคารวะ ด้วยความนอบน้อม แววตาเต็มไปด้วยความเทิดทูนและสัตย์ซื่อ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า ช่วงหกวันที่ผ่านมาได้ทำความเข้าใจกับสภาพภายในตระกูลฉุนวี่ เขาได้ใช้ช่องทางต่างๆ ไม่เพียงแต่รวบรวมข้อมูลข่าวสารจากในเมือง ยังได้ใช้วิชาควบคุมวิญญาณ โดยเฉพาะเพื่อสะกดบุคคลสำคัญภายในตระกูลฉุนวี่ เพื่อตรวจสอบยืนยันข้อมูล วิชาทางวิญญาณนี้เป็นหนึ่งในวิชาที่ฮูเหยียนต้วน เจ้าอุกกาบาตทมิฬ ผู้เป็นอาจารย์ของเขาได้ศึกษาค้นคว้าเป็นพิเศษ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ขนาดยันประทับวิญญาณ ยังบัญญัติออกมาได้ ย่อมมีวิธีการปลีกย่อยต่างๆอีกมาก และในบันทึกกาลเวลาเล่มที่หนึ่ง ก็มีการพูดถึงเคล็ดวิชาลับทางวิญญาณจำนวนมาก สิ่งที่ใช้กับชายในชุดคลุมสีขาว นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในวิชาประเภทสะกดจิตเท่านั้น เวลานี้ฉันต้องการจะเจอเจ้าบ้านของเธอ เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง หลัวเฟิงถาม นายท่านโปรดวางใจ ผมเป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้าบ้าน ได้รับความเชื่อถืออย่างยิ่ง ต่อให้เคาะประตูขอพบกลางดึก ท่านเจ้าบ้านก็ไม่เคยมีปัญหา วี่เคอชี่พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจเต็มเปี่ยม เธอนำทาง หลัวเฟิงบอก ครับ ชายเสื้อคลุมสีขาวตอบอย่างมีมารยาท นายท่าน แค่เดินตามหลังก็พอ จากนั้นวี่เคอชี่ก็เดินลงจากเรือน โดยมีหลัวเฟิงเดินตามหลัง เอียดเอียด ประตูเปิดออก วี่เคอชี่เดินส่ายอาดอาดนำหน้าหลัวเฟิงออกไป เดินไปตามทางเดิน มีแต่ความสงบตลอดทาง เอ๊ะ หลัวเฟิงเห็นหน่วยเวรยามเดินลาดตระเวนสวนทางมา หัวหน้าหน่วยพอเห็นชายชุดคลุมสีขาวก็รีบปั้นหน้ายิ้มแย้มทักทาย ท่านวี่ อืม วี่เคอชี่ขานตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หน่วยเวรยามไม่ได้ถามเลยว่าชายชุดดำที่เดินตามหลังเป็นใคร ก็เดินแยกห่างกันไป วี่เคอชี่ถ่ายทอดเสียงว่า นายท่าน วางใจได้ บ่อยครั้งเวลามีเรื่องสำคัญ ผมก็ต้องหารือกับเจ้าบ้านดึกดื่นอยู่เสมอ บางทีก็พาคนเข้ามาพบเจ้าบ้าน นั่นย่อมเป็นคนที่เจ้าบ้านต้องการพบ แต่เวรยามพวกนี้ไม่รู้จัก ดังนั้นผมจะพาใครเข้าไปหาก็ไม่มีปัญหา อืม หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย เดินหน้าต่อ ด่านแล้วด่านเล่า หลัวเฟิงสามารถเดินอย่างเปิดเผย ผ่านจุดเวรยามแต่ละจุด ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ จากเวรยามเหล่านั้น ปล่อยให้วี่เคอชี่พาหลัวเฟิงเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเข้าจุดสำคัญ ระบบเวรยามยิ่งหนาแน่น ต่อให้ฉันอยากจะเข้ามาโดยไม่ให้ใครพบเห็น ก็คงจะเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ หลัวเฟิงเหลือบมองหน่วยเวรยามที่ยืนประจำอยู่ที่นี่อย่างหนาแน่น คะเนด้วยสายตาอย่างต่ำหลายพันคน เห็นชัดว่าได้มาถึงจุดใจกลางของตระกูลฉุนวี่แล้ว เปิดประตู วี่เคอชี่ตะโกนบอก ครับ ท่านวี่ โปรดรอเดี๋ยว เวรยามรีบเปิดประตูข้างที่ปิดสนิทอยู่ออก วี่เคอชี่เดินนำหลัวเฟิงเข้าไปในพื้นที่จุดสำคัญที่สุด ใต้สายตาของเวรยามหลายพันคน นายท่าน ที่นี่คือจุดกึ่งกลางที่สุดของตระกูลแล้ว เจ้าบ้านและลูกหลานคนสำคัญภายในตระกูล รวมทั้งสุดยอดฝีมือ คลังสมบัติ หอเยี่ยมยุทธ ทั้งหลายต่างก็อยู่ในนี้ วี่เคอชี่ถ่ายทอดเสียงบอก และเรือนพักของเจ้าบ้านก็อยู่ข้างหน้าไม่ไกล อืม มาถึงแล้ว คือตำหนักข้างหน้าหลังนี้เอง หลัวเฟิงมองสำรวจอย่างละเอียด สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าคือกำแพงโบราณที่มีการแกะสลักอย่างสวยงาม กว้างยาวราว ห้าร้อย เมตร ภายในกำแพงมีตำหนักสูงเก้าชั้น ประตูด้านนอกของกำแพงมีเวรยามอยู่แค่สองคน เปิดประตู วี่เคอชี่สั่ง เขาเป็นใคร หนึ่งในสองเวรยามที่อยู่ด้านซ้ายขมวดคิ้ว ชี้มายังหลัวเฟิง เขาคือคนที่ท่านเจ้าบ้านต้องการพบ วี่เคอชี่ย่นหัวคิ้วบอก รีบเปิดประตูสิ ท่านเจ้าบ้านไม่ได้แจ้งพวกเราก่อนว่าจะมีคนมาพบตอนดึก ยามฝั่งซ้ายเพ่งมองหลัวเฟิง พูดเสียงเย็นชา เวลานี้ท่านเจ้าบ้านพักผ่อนแล้ว ท่านเจ้าบ้านอยากพบเขานานแล้ว แต่ไม่เคยมีโอกาส วันนี้ฉันเชิญใต้เท้าผู้นี้มาได้ ย่อมต้องรีบพามาให้พบ วี่เคอชี่ทำหน้าเข้ม ตวาดใส่ ท่าทางตระกูลถือโทษ พวกเธอแบกรับไหวหรือ ยังไม่รีบเปิดประตูอีก หลัวเฟิงย่นหัวคิ้วถ่ายทอดเสียงไปเกิดอะไรขึ้น นายท่าน ปกติสองคนนี้ไม่กล้าขวางฉัน แต่วันนี้กลับแปลกๆ วี่เคอชี่ถ่ายทอดเสียงตอบ เขาเองก็สงสัย ยังไม่เปิดประตูอีก วี่เคอชี่ปั้นหน้าดุตวาดใส่ พวกนายสองคนเป็นอะไรไปแล้ว ยามทั้งสองคนหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย หนึ่งในนั้นส่งยิ้มประจบท่านวี่ ที่จริง พวกเราสองคนไม่ได้ต้องการขัดขวางท่าน เพียงแต่ท่านเจ้าบ้านเพิ่งจะได้เด็กมาจากทางจวนเจ้าเมือง เอาเป็นว่าไม่สะดวกรับแขก หากถูกรบกวน ท่านเจ้าบ้านคงจะไม่พอใจ แต่หากต้องการพบจริงๆ ให้พวกเราช่วยถ่ายทอดคำสั่งดีหรือไม่ อ๋อ วี่เคอชี่ขมวดคิ้ว ส่งเสียงบอกหลัวเฟิง นายท่าน ท่านเจ้าบ้านกำลังเริงรักกับหญิงสาวอยู่ เอายังไงดี เข้าไปเลยหลัวเฟิงสั่ง วี่เคอฉีที่ถูกสะกดจิตอยู่ ไม่มีทางขัดขืนคำสั่งของหลัวเฟิง เขาหันไปมองยามทั้งสอง พวกนายเข้าไปถ่ายทอดคำสั่ง พูดว่าเรื่องที่นายท่านจะพบใต้เท้าผู้นี้สำคัญกว่าการมั่วเริงรักกับหญิงสาว ถ้าอย่างนั้นยามทั้งสองรีบเปิดประตู หนึ่งในนั้นเดินเข้าไปข้างใน หลัวเฟิงยืนอยู่นอกตำหนัก สายตามองผ่านประตูที่เปิดอยู่เข้าไปข้างใน ท่านเจ้าบ้าน ท่านเจ้าบ้าน ยามที่เข้าไปรายงาน ยืนอยู่นอกตำหนักร้องเรียกเสียงเบา มีเรื่องอะไร เสียงที่เจือความโกรธดังขึ้น เรื่องอะไรกันนักหนานะ น้ำเสียงเย้ายวนเสียงหนึ่งดังขึ้น ท่านเจ้าบ้าน ท่านวี่พาคนหนึ่งมา บอกว่าเป็นคนที่ท่านเข้าบ้าน ต้องการจะพบตั้งนานแล้ว ท่านเจ้าบ้านจะให้พบหรือไม่ ยามตอบ คนที่ท่านชินแสวี่พามา ประตูใหญ่ของตำหนักเปิดออกดังปั้ง เห็นชายร่างใหญ่เปลือยเท้า สวมชุดนอนหรูหราอย่างหลวมๆ มองออกมาข้างนอก สายตาตกสู่หลัวเฟิงในชุดดำ เจ้าบ้านตระกูลฉุนวี่ บังเกิดข้อสงสัย ขืนดูต่อไปความแตกแน่ หลัวเฟิงกลายร่างเป็นซากเงาสายหนึ่ง พุ่งเข้าไปในตำหนัก ควับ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  เงาร่างสีดำเก้าสายพุ่งลงจากชั้นบนของตำหนัก พร้อมกันนั้นหลังกำแพงตำหนักก็ปรากฏเงาคนจำนวนมากพุ่งเข้ามาหาเช่นกัน เป็นถึงเจ้าบ้านตระกูลฉุนวี่ฐานะสูงส่งปานนี้ มีหรือจะไม่มีหน่วยองครักษ์ติดตัว หน่วยองครักษ์ติดตัวสามร้อยคน กับเงาร่างอีกเก้าสาย ถึงกับมีระดับจักรวาลเก้าคน สมแล้วที่เป็นขุมอิทธิพลเหนือชั้น หลัวเฟิงในชุดสีดำยืนอยู่ในบริเวณตำหนัก สีหน้าเย็นชา สองตาเย็นเฉียบ เพียงแค่ยื่นสองมือออก ทันใดนั้น บรรดาองครักษ์สามร้อยคน กับอีกเก้าเงาร่างที่เดิมทุกคนถืออาวุธ บ้างเป็นดาบศึก บ้างเป็นกระบี่หรืออาวุธแตกต่างกัน บ้างเตรียมซัดอาวุธลับหมายสังหารหลัวเฟิง ทว่าภายใต้การบังคับของพลังจิตานุภาพอันรุนแรง อาวุธทั้งหลายขององครักษ์ทั้งสามร้อยคน ต่างก็ปาดเข้าใส่ลำคอของตนเอง ไม่ องครักษ์สามร้อยคน องครักษ์เงาอีกเก้าคน รวมทั้งยามหน้าประตูอีกสองคน ต่างก็เบิกตากว้าง แต่กำลังของพวกเขาไม่สามารถหยุดอาวุธของตัวเอง ฉับ ประกายแสงดาบกระบี่อาวุธลับต่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ศีรษะสามร้อยสิบเอ็ดศีรษะถูกตัดออก เลือดพุ่งกระจายขึ้นไปบนฟ้าราตรี ทั่วทั้งตำหนักเหลือเพียงสี่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ วี่เคอชี่ยืนงงเป็นไก่ตาแตก เจ้าบ้านตระกูลฉุนวี่ได้แต่ตกใจจนตาเบิกกว้าง มีแต่ชุดเสื้อคลุมของหลัวเฟิงที่พองขยับสีหน้าไร้อารมณ์ ขวับ หลัวเฟิงสาวเท้าก้าวเดียวก็เข้ามาถึงตัวเจ้าบ้าน มือคว้าคอเจ้าบ้านไว้ ราวกับกำลังบีบลูกไก่ สืบเท้าอีกก้าวก็หายลับไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ สิบเจ็ด ในตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ